Asset Story วันนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่โครงการอณาสิริพายัพค่ะ แค่พูดชื่อทุกคนน่าจะออกเลยนะว่าทำเลที่นี่นะคะ ใจกลางเมืองเชียงใหม่เลยค่ะ เข้าออกทางถนนซุปเปอร์ไฮเวย์นะคะ ซึ่งเข้ามาจากถนนซุปเปอร์ไฮเวย์สามนาทีค่ะ อยู่ติดกับสถานทูตอเมริกานะคะ โดยที่นี่นะคะเขาจะประกอบกันด้วยหลาย type บ้านด้วยกันเลยค่ะ แต่ type บ้านที่เจจะมารีวิวในวันนี้นะคะ คือ type บ้านเกรนค่ะ ประกอบไปด้วย สี่ ห้องนอนค่ะ สาม ห้องน้ำค่ะ สอง ที่จอดรถนะคะ ในราคาเริ่มต้นอยู่ที่ แปดจุดเก้า ล้านบาทค่ะ แต่หากใครอยากได้ดีลดีๆนะคะ สามารถติดต่อ เจ เจ Asset Story ได้โดยตรงเลยนะคะ เพราะว่าเจเป็นเอเจนต์ที่ขายบ้านให้ที่นี่ด้วยนะคะ และบ้านที่เจจะรีวิวในวันนี้นะคะ เจขอบอกเลยว่าคุ้มมากๆค่ะ หากใครที่เคยมาดูบ้านในอณาสิริพายัพอยู่แล้ว แล้วยังไม่ได้ตัดสินใจซื้อนะคะ ก็อยากให้ดูบ้านหลังนี้เป็นหนึ่งในตัวเลือกนะคะ โดยบ้านหลังนี้ค่ะ ราคา เก้าจุดสองห้า ล้านบาทค่ะ Fully Furnished ตกแต่งทุกอย่างเท่าที่เห็นในวิดีโอนี้เลยนะคะ เห็นอะไรได้แบบนั้นทุกอย่างเลยค่ะ ที่เห็นในวิดีโอนี้นะคะ โดยตัวบ้านหลังนี้ค่ะ เขาจะตั้งอยู่บนเนื้อที่ดิน สี่สิบ ตารางวาค่ะ ซึ่งในแบบบ้านเล็กที่สุดของโครงการเนี้นะคะ เขาจะเริ่มต้นอยู่ที่ สามสิบหก ตารางวาค่ะ โดยจุดเด่นของโครงการนี้นะคะ คือเรื่องระบบรักษาความปลอดภัยเลยค่ะ อย่างวันนี้ที่เจจะเข้ามารีวิวบ้านนะคะ ก็ต้องมีการลงทะเบียนนะคะ ในออนไลน์เนาะ มันก็จะมีแล้วมี คิว อาร์ code ให้อย่างเงี้ยค่ะ อยู่ดีๆมาอย่างเงี้ยไม่ได้นะ มันก็ต้องมีการแบบว่าลงทะเบียนก่อนจากเจ้าของบ้านนะคะ รวมถึงทางเข้าหมู่บ้านนะคะ จะมีต้นจามจุรีใหญ่ค่ะ และสองข้างทางในการเข้ามาที่โครงการนี้นะคะ เขียวชอุ่มไปด้วยพันไม้นานาชนิดเลยนะคะ ทางเข้าโครงการสวยมากด้วยค่ะ และพอเราเข้ามาปุ๊บเราจะพบกับวงเวียนก่อนนะคะ และต่อด้วยนี่เลยค่ะ ด้านหลังเจตรงนี้นะคะ คือคลับเฮาส์ค่ะ หรือส่วนกลางของโครงการอณาสิริพายัพที่นี่ค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะ เขาจะประกอบไปด้วยนะคะสระว่ายน้ำค่ะ ฟิตเนสค่ะ มีพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจนะคะ ตามจุดต่างๆมากมายเลยค่ะ อย่างยกตัวอย่างเช่นอย่างด้านขวามือของเจนนะคะ จะมีศาลาด้วยค่ะ อันนี้เป็นวันปกตินะคะ ที่ลูกบ้านก็อยู่อาศัยกันอยู่แล้วนะคะ ซึ่งแต่ตอนนี้เงียบสงบมากเลยค่ะ ไม่มีใครมาใช้พื้นที่ส่วนกลางตรงนี้เลยนะคะ มีสนามเด็กเล่นให้เด็กด้วยค่ะ น่ารักมาก และโครงการนี้เหมาะกับใครนะคะ เจขอบอกเลยนะว่าหลังจากที่เจมีข้อมูลมานะคะ และก็ขายบ้านในที่นี้แล้วนะคะ ส่วนใหญ่ที่ซื้อบ้านที่นี่ไปนะคะ ก็คือคนที่อยากที่จะมีบ้านอยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่ค่ะ ติดกับถนนซูเปอร์ไฮเวย์นะคะ เข้ามานิดนึงนะคะ ซึ่งมูลค่าที่ดินของบริเวณตรงนี้นะคะ เจบอกเลยว่ามีแต่ขึ้นกับขึ้นแน่นอนค่ะ และที่นี่นะคะ เดินทางไปโรงพยาบาลในเชียงใหม่อะสะดวกมาก นี่เลยเป็นเหตุผลนะคะ ที่คุณหมอพยาบาลคลินิกการแพทย์ หรือว่าบุคลากรทางการแพทย์ทั้งหลายนะคะ มาซื้อบ้านในโครงการนี้เยอะมากๆเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่โรงจอดรถเลยนะคะ บ้านตัวอย่างเขาจะไม่มีบริเวณด้านหน้าตรงนี้นะ แต่ว่าที่เจสังเกตดูนะคะ บ้านที่ขายไปแล้วจำนวนหนึ่งนะคะ เขาก็มักจะทำเพิ่มกันหมดเลย แต่ว่ายังสวยงามทำให้โครงการเนี่ยเป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่นะคะ เพราะว่าเขาก็จะมีแบบการตกแต่งหรือการเลือกใช้โทนสีอะค่ะที่มันเป็นทิศทางเดียวกันอยู่นะ ทำให้หมู่บ้านนี้เรียบร้อยอยู่เลยค่ะ อย่างบ้านหลังนี้นะคะ ต่อเติมให้ครบหมดทุกอย่างเรียบร้อยแล้วค่ะ โรงจอดรถด้วยเช่นกันค่ะ สามารถจอดรถได้สองคันนะคะ และรถอยู่ในร่มเลยค่ะ สองคันนี้นะ พื้นโรงจอดรถนะคะ จบงานด้วยกระเบื้องค่ะ เป็นลายหินแรนดอมนะคะ เป็นบล็อกบล็อกบล็อกช่องเล็กๆนะ ประตูเป็นระบบอัตโนมัติให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันค่ะ ประตูทางเข้าหลักจะอยู่ทางด้านขวามือของเจนะคะ และทางด้านหลังของเจตรงนี้ค่ะ ซึ่งประตูที่อยู่ติดกับโรงจอดรถนะคะ จะติด digital door lock ให้ตรงนี้นะคะ วันนี้เราก็เข้ามายังภายในบ้านแล้วนะคะ โดยโทนสีของบ้านหลังนี้ที่พี่เจ้าของเขาตกแต่งไว้นะคะ สวยมาก สมราคาเลยค่ะ จริงๆ ชอบมากเลยนะเนี่ย ตัวพื้นนะคะ หมอนบันได พวก finishing งานผิว built-in โซฟานะคะ เฟอร์นิเจอร์ลอยตัว ทุกอย่างเป็นในทิศทางเดียวกันหมดเลยค่ะ อ๋อ แล้วเหมือนที่เจบอกนะคะ บ้านหลังนี้หากใครที่ดูดูบ้านอณาสิริพายัพอยู่นะคะ แล้วยังตัดสินใจไม่ได้ มาดูหลังนี้นะคะ เก้าจุดสองห้า ค่ะ ได้ทุกอย่างเลย ราคาดีมากเลยนะคะ นี่ขนาดมุ้งลวดนะคะ เขาก็ติดให้เรียบร้อยแล้วเช่นกันค่ะ คือเข้ามาปุ๊บว่ามันมัน cozy มากเลยนะคะ อยู่ง่ายอยู่สบายเลยอะอ๋อที่สำคัญนะคะ บ้านหลังนี้สามารถที่จะเดินไปที่ส่วนกลางได้อย่างไม่เหนื่อยเลยนะคะ ใช่ เพราะว่าอยู่ใกล้มากบริเวณตรงนี้เป็น living area นะคะ ซึ่งขนาดใส่โซฟา จริงๆใส่เป็นตัว L ได้เลยนะคะ ตรงนี้มันก็แบบกึ่งนิดนึงด้วยความว่ามีดีไซน์เนาะ นั่งสบายมากค่ะ ตรงนี้มีพื้นผิวสัมผัสด้วยนะคะ มี armchair สวยๆค่ะ มีโคมไฟตั้งพื้นนะคะ บริเวณตรงแผงทีวีก็มีการทำเป็นไฟ แอล อี ดี ด้วยนะคะ สวยมาก และถัดกันมาก็จะเป็นโซน dining ค่ะ ซึ่งตรงนี้ใส่เป็นชุดที่นั่ง หก ที่นั่งไว้นะคะ ทางด้านนี้เขายัง built-in เป็นเป็นชั้นวางของนะคะ ซึ่งตัว top หินด้านบนนะคะ เขาได้ wrap สติกเกอร์กันรอยไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะ คิดดูว่าพี่เจ้าของคือใส่ทุก detail ทุกรายละเอียดจริงๆค่ะ ซึ่งก็จะไป match กันกับตรงแผงทีวีนะคะ เป็น mood and tone เดียวกันหมดเลยนะ และตอนนี้ที่เจรีวิวอยู่จะเป็นช่วงเย็นแล้วนะคะ เลยทำให้แสงอ่ะมันอาจจะมีไม่เยอะนะ แต่จริงๆแล้วอ่ะบ้านหลังนี้แสงเข้ากำลังดีเลยค่ะ ด้านหลังนะคะ อยู่ติดกับรั้วโครงการเลยนะ ตรงนี้ก็จะมีรั้วโครงการขนาดใหญ่เลยค่ะ สูงมาก ทางด้านซ้ายมือค่ะ เราสามารถที่จะเปิดประตูไปแล้วก็ไปที่สวนของเราได้นะคะ วันนี้เราก็จะสังเกตเห็นตัวปั๊มน้ำแทงน้ำด้วยเช่นกันค่ะ แล้วก็พี่เขาก็ได้ปลูกพวกต้นมะนาวนะคะ ตรงนี้คือเป็นไม้ที่พืชผลที่กินได้อะ และนี่ค่ะ นี่ เดี๋ยวตอนนี้เราเปิดแอร์อยู่เนาะ นี่เราก็ที่จะปิดแบบนี้ได้นะคะ พอเราเปิดปุ๊บ ก็จะลิงก์ตัวเองไปกับโถงทางเดินนะคะ ซึ่งประตูนี้เป็นห้องเก็บของใต้บันไดค่ะ และประตูนี้เป็นโรงจอดรถนั่นเองค่ะ ทางด้านซ้ายมือของเจนะคะ ตรงนี้จะมีห้องอเนกประสงค์อยู่ห้องนึงค่ะ ซึ่งตอนนี้ทำเป็นห้องนอนนะคะ ใส่เตียงนอน สามจุดห้า ฟุตไว้ค่ะ ตรงนี้เป็นเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวนะคะ ห้องนี้นะ แต่ว่าเจว่าดีไซเนอร์สถาปนิกที่ทำที่เนี่ย เขาแบบเลือกเป็นนะคะ คือพอเขาเอามา match กันปุ๊บอะ มันเหมือนแบบ built-in เลยนะคะ คือมันไม่เหมือนกับว่าเป็นลอยตัวอะไรเงี้ย แต่พอเรามาดูปุ๊บเราจะรู้ว่า อ๋อ เป็นลอยตัว แต่ว่าเลือกมาได้ลงตัวมากๆเลยค่ะ ซึ่งห้องนี้นะคะ หากใครจะทำเป็นห้องทำงาน หรือว่าเลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมวอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆใช้ห้องนี้ได้เลยนะ แล้วก็ยกพวกเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวออกนะคะ ทางด้านซ้ายมือประตูนี้เป็นห้องน้ำชั้นหนึ่งค่ะ ซึ่งฟังก์ชันมีให้ครบเลยค่ะ อาบน้ำได้นะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เจชอบโทนสีการจบงานของอณาสิริพายัพด้วยนะ โทนสีมันละมุนตามากเลยอะค่ะ น้อยแต่มากเลยนะ จริงๆเขามีคอนเซปต์ด้วยนะของโครงการอณาสิริอะค่ะ จะให้ความเป็นแบบ cozy ตรงนี้นะคะ ก็จะมีบานเลื่อนด้วยค่ะ ซึ่งหากเราทำกับข้าวตรงนี้เราก็สามารถที่จะ protect ชั้นที่หนึ่งนะคะ และจริงๆ หากเราทำกับข้าวมันมีกลิ่นแรงจริงๆ เช่นกะเพราเนี่ย เราก็ไปผัดตรงครัวไทยหลังบ้านนะคะ ก็มีประตูปิดอีกชั้นหนึ่งค่ะ ไม่ต้องกลัวเลยว่ากลิ่นเวลาเราทำกับข้าวค่ะจะเข้าไปในบ้านนะ ไซส์บ้านที่นี่มันจะ compact อะ แต่ว่าฟังก์ชันครบ คือเหมาะสำหรับคนที่ต้องเดินทางไปทำงานอย่างเงี้ยค่ะ ทุกวันอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าต้องไปเจอลูกค้า ต้องวิ่งงานตาม อ่า อาจจะเป็น detail ยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ต้องเดินทางไปโรงพยาบาลแต่ละโรงพยาบาลอย่างเงี้ย เหมาะมากๆเลยนะ เพราะว่าไซส์บ้านอ่ะมันอยู่ง่าย อยู่สบาย ดูแลทำความสะอาดง่ายอย่างเงี้ยค่ะ อย่างตำแหน่งที่ใจยืนอยู่นานตรงนี้ไม่ใช่นะคะ <laughs> ตรงนี้มีหน้าต่างนะคะ เอาไว้ระบายอากาศได้นะ ซึ่งพี่เจ้าของเขาก็ได้ติดตัวมุ้งลวดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านหลังเจตรงนี้จะเป็นตู้เย็นค่ะ หน้าบานเป็นสีขาวเป็นกระจกนะสวยเลยค่ะ ตรงนี้ built-in ให้แบบเก็บงานเนียบมาก คือใครที่กำลังมองบ้านที่อณาสิริไว้อะค่ะ คืออยากให้มาดูหลังนี้เลยนะคะ เพราะว่าไม่ต้องคิดอะไรแล้ว เขาคิดมาให้ ตรงนี้ก็เป็น ไมโครเวฟนะคะ โอ้ยอันนี้คิดมาให้ดีเลยอะ เอาไว้เก็บของอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นซิงค์นะคะ มีล้างแก้วได้ด้วยนะคะ ฟังก์ชันดีมาก และทางด้านหลังตรงนี้นะคะ จะมีประตูก่อนค่ะ นี่ ชอบที่เขาคิดมาให้หมดแล้วจริงๆค่ะ ต่อเติมด้านหลังบ้านให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ตรงนี้จะเป็นครัวไทยค่ะ มีเตาแก๊สให้นะคะ สองหัวค่ะ มีซิงค์ขนาดใหญ่ให้สองหลุมนะคะ อย่างอันเนี้ยก็แบบมีที่ระบายอากาศให้ด้วยอ่ะ ดีมากเลยค่ะ และนี่ค่ะ ความ detail ของเขานะคะ ช่องนี้เป็นช่องใส่แก๊สค่ะ เราไม่ต้องยกข้ามนะคะ อาจจะมีเป็นตัวล้อเลื่อนนะคะ สำหรับเอาไว้วางแก๊สก็นี่ค่ะ เลื่อนเข้าเลื่อนออกนะ คนมาส่งก็มาส่งด้านข้างบ้านตัวนี้ค่ะ เอาเข้าไป ง่ายมากเลยค่ะ นี่มีพัดลมดูดอากาศด้วยค่ะ เป็นมุงลวดจีบนะคะ บานอลูตัวนี้ก็จะเป็นสาม ท่อนนะคะ เปิดปุ๊บนี่คือ ลมโฟลว์เลยนะคะ ออกมาจะมีเครื่องซักผ้าหนึ่งแล้วก็เครื่องอบผ้าหนึ่งนะคะ ตรงนี้ให้ไปหมดแล้วนะ จะถึงได้บอกว่าบ้านหลังนี้ราคาคุ้มค่าจริงๆค่ะ มีลานอเนกประสงค์นะคะ ด้านหลังบ้านด้วยค่ะ ใหญ่มาก อยู่ง่ายอยู่สบายค่ะ หรือหากใครที่ อยากได้บ้านหลังอื่นในอณาสิรินะคะ ก็สามารถติดต่อเจเจได้เช่นกันค่ะ ก็จะมีดีลดีๆให้นะคะ เดี๋ยวเราขึ้นไปยังชั้นบนกันต่อเลยค่ะ สำหรับทุกคนที่อยากจะ support ช่อง Asset Story ของเรานะคะ เจเจไม่ได้เปิดเป็น Membership นะ แต่ว่าทุกคนสามารถที่จะ support ช่องของ Asset Story ได้ ในร้านหวานดี หวานยกกำลังดี ร้านขนมหวานไทยฟิวชั่นของเจเอง ได้ทุกๆสาขาทั่วประเทศไทยเลยค่ะ ซึ่งขนมหวานร้านของเจนะคะ จะใช้ความหวานจากธรรมชาติค่ะ ด้วยน้ำตาลโตนดเพื่อสุขภาพค่ะ เจตั้งใจทำร้านนี้มานานกว่า สาม ปีแล้วค่ะ เหมือนกันกับที่บ้านที่เจคัดของดีมาให้คุณผู้ชมตลอดค่ะ ของที่ร้านเจเจก็คัดเลือกมาเป็นอย่างดีเช่นกัน เมนูแนะนำก็จะเป็นบัวลอยปั้นสดค่ะ ชาไทย น้ำผลไม้สด มีเมนูใหม่เป็นพวกขนมปังปิ้ง น้ำแข็งใส และมีเมนูภูเขาไฟด้วยนะคะ จะมานั่งทานที่ร้านแบบจอยๆ หรือสั่ง Delivery ผ่าน Grab และ ไลน์ แมน เพื่อเป็นค่าขนมและกำลังใจให้ทีมงานได้เลยค่ะแต่จริงๆจะอยากให้ทุกคนมารับประทานขนมหวานที่หน้าร้านมากกว่านะคะ เพราะขนมหวานจะอร่อยมากกว่าค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเจได้รวมทุกๆสาขามาให้เรียบร้อยแล้ว เริ่มต้นกันที่เชียงใหม่เลยค่ะ ที่เชียงใหม่เจจะมีอยู่ด้วยกัน สาม สาขาค่ะ สาขาสามกษัตริย์นะคะ ตรงข้างๆสามกษัตริย์เลยค่ะ หลังมชค่ะ และสันกำแพงนะคะ ต่อไปเป็นลำปางค่ะ ที่ลำปางจะมีอยู่ สอง ตำแหน่งด้วยกันค่ะ คือปั๊มปตทห้างฉัตรขาขึ้นเชียงใหม่นะคะ และสาขาในเมืองที่อยู่ข้างโรงเรียนบุญยวาทค่ะ พิษณุโลกค่ะ พิษณุโลกจะอยู่แถวๆบริเวณหอพักนะคะ ด้านข้างมอนค่ะ ไปต่อกันที่ภาคอีสานนะคะ อีสานเจจะมีด้วยกันอยู่ที่ สี่ สาขาค่ะ กาฬสินธุ์ ยโสธร บุรีรัมย์ และโคราชค่ะ จะอยู่ในตัวเมืองเลยนะคะ รวมกันไปต่อที่ชลบุรีค่ะ ที่ชลบุรีเจจะมีอยู่ด้วยกัน สอง สาขาค่ะ คือสาขาในเมืองอยู่ถนนพญาสัจจาเลยนะคะ ขับรถผ่านต้องเจอแน่นอนค่ะ และมีสาขาปตทหนองใหญ่ค่ะ ซึ่งเป็นทางไปจันทบุรีค่ะ จังหวัดต่อไปคือระยองค่ะ ระยองจะมีสาขาอยู่ในปั๊มปตทนะคะ ซึ่งเป็นสาขาที่อยู่ใจกลางเมืองระยองเลยค่ะ และที่สุดท้ายนะคะ คือกรุงเทพมหานครค่ะ ในกรุงเทพเจจะมีอยู่หนึ่งสาขาถ้วนนะคะ อยู่ที่พระรามสองค่ะ แล้วแวะไปอุดหนุน เจ เจ Asset Story กันเยอะๆนะคะ ชอบช่องแสงตรงโถงบันไดด้วยนะคะ เป็นแสงที่เข้ามาได้กำลังดีเลยค่ะ สวยทันสมัยมากเลย โทนสีที่เขาใช้ของโครงการนี้ ทำให้รู้สึกว่ามัน cozy จริงๆค่ะ เขาเหมือนได้แบบแรงบันดาลใจจากชนบททางแบบต่างประเทศอ่ะ อันนี้ที่เจอ่าน story ของ สถาปนิกที่เขาออกแบบตัวโครงการอณาสิริมานะ โอเคค่ะ ขึ้นมาชั้นสองปุ๊บนะคะ ซ้ายมือของเจจะเป็นห้องน้ำค่ะ ซึ่งห้องน้ำนี้นะ เป็นห้องน้ำที่ สองห้องนอนเล็กตรงนี้ต้องออกมาใช้ห้องน้ำนี้ร่วมกันนะคะ ก็จะมีฟังก์ชันครบเลยค่ะ โซนเปียกโซนแห้งแบ่งให้ชัดเจนนะคะ โทนสีสวยเหมือนเดิมเลย ด้านหลังเจจะเป็นห้องนอนที่หนึ่งนะคะ นี่เป็นห้องนอนที่สองค่ะ ถ้ารวมกับห้องนอนข้างล่างเนาะก็จะเป็นสามแล้วนะ และด้านหลังน้องตากล้องจะเป็นห้องนอนที่สี่หรือว่าห้องนอน master นะคะ ห้องนอนนี้หืม เอาจริงๆใหญ่กำลังดีค่ะ อยู่ง่ายอยู่สบายเลยแหละ หากว่าไหนที่แบบอาจจะมีลูกเงี้ยค่ะ หรือว่าอาจจะมีแขกมาพักเป็นบางครั้งนะคะ ห้องนี้ก็อยู่ได้สบายเลยนะคะ และที่สำคัญบ้านหลังนี้ เตรียมทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ติดแอร์ไว้ให้เรียบร้อยทุกห้องแล้วด้วยนะ ผ้าม่านก็ติดให้นะคะ อ๋อที่สำคัญนะคะ เราไม่ต้องมานั่งตรวจแบบเอา inspector เข้าตรวจบ้านแล้วนะ เพราะว่าพี่เจ้าของบ้านหลังเนี้ยทำให้ทุกคนเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ บ้านหลังนี้ ready to move in สุดๆเลยค่ะ อย่างห้องนี้นะคะ เขาก็ใส่เป็นเตียงนอนห้าฟุตไว้นะคะ เฟอร์นิเจอร์เป็นลอยตัวเหมือนกันค่ะ แต่ว่าโทนสีเลือกมาได้สวยมาก match กันมากค่ะ และที่สำคัญยังเหลือพื้นที่ที่จะใส่ ของเพิ่มได้อีกนะคะ แล้ววิวของห้องนี้สวยมาก ข้างหลังเป็นต้นจามจุรีขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็เป็น ที่ดินแบบโล่งๆนะ สวยมากเลย ห้องนอนที่สามค่ะของบ้านหลังนี้นะคะ sizing ของห้องนี้จะเล็กกว่าห้องเมื่อกี้มานิดนึงค่ะ แต่ว่าอยู่สบายเหมือนกันค่ะ เพราะว่าเขาใส่เป็นเตียงนอน สามจุดห้า ฟุตไว้นะคะ ทางด้านขวาอาจจะเป็นตู้เสื้อผ้าค่ะ มีโต๊ะเครื่องแป้งด้วยนะ จริงๆห้องนี้สามารถที่จะใส่เป็นอาจจะมี built-in เพิ่มนะคะ โต๊ะเขียนหนังสือเพิ่มเข้าไปได้นะคะ มีหน้าต่างด้วย คือออกแบบมาลงตัวมาก จริงๆแล้วคือไทยบ้านเนี้ยมันคือบ้านแฝดนะที่ไม่ติดกันค่ะ ใช่ เราก็จะมีเวลาเราอยู่ในบ้านนะจะมีความเป็นส่วนตัวเลยค่ะ ห้องนี้เป็นห้องนอน master นะคะ ฟังก์ชันครบเลยค่ะ ใหญ่แบบอยู่สบายอะค่ะเนี่ย ตรงนี้ยังมีพื้นที่หากใครที่จะชอบอาจจะเคลียร์งานนิดนึงก่อนเข้านอนค่ะ มุมนี้น่าสนใจมากเลยนะ เพราะว่าแสงเข้าทั้งสองข้างเลยค่ะ นี่อาจจะ built-in ตรงนี้เพิ่ม มีโต๊ะเขียนหนังสืออ่านทำงานตรงนี้เนาะ ตรงนี้อาจจะบิวเป็นชั้นวางทีวีไหมอะไรเงี้ยค่ะ หากที่จะหากใครที่ชอบอยู่ในห้องนอนแล้วก็ดูทีวีนะคะ ตรงนี้ยังโล่งมากๆเลยนะคะ ที่เจยืนอยู่นะ และห้องนี้มีระเบียงส่วนตัวด้านหน้าบ้านค่ะ นี่แล้วก็มีมุ้งลวดให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เตียงนอนที่นี่จะใส่เป็น king size ไว้นะคะ มีโต๊ะข้างเตียงซ้ายขวาค่ะ สถาปนิกที่นี่คือ taste ดีทำถึงค่ะ แล้วเราก็ move กันมาที่ walk-in closet นะคะ น่ารักมากเลยอะ ตู้เสื้อผ้าเขาก็มีมาให้กำลังดีเลยนะ มีจุดซ่อนไฟได้แสงธรรมชาติด้วยค่ะ ตัวเครื่องแป้งนี้ก็ใหญ่กำลังดีเลยนะ มัน compact อะ อยู่ง่ายๆ อยู่สบายๆนะคะ และห้องน้ำค่ะ ในห้องนอนนะคะ และที่นี่นะคะ เขามีระบบเติมอากาศค่ะ เราก็จะมีอากาศที่บริสุทธิ์และสดชื่นนะคะเป็นยังไงบ้างคะกับบ้านอณาสิริพายัพนะคะ ส่วนตัวแล้วเจชอบบ้านหลังนี้มากกว่าบ้านตัวอย่างอีกนะ หากใครสนใจบ้านอณาสิริพายัพนะคะ ก็สามารถติดต่อ เจ เจ Asset Story ได้โดยตรงเลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ เก้าจุดสองห้า ล้านบาทค่ะ บนเนื้อที่ดิน สี่สิบ ตารางวานะคะ ตอนนี้หน้าโครงการราคาเริ่มต้นอยู่ที่ แปดจุดเก้า ล้านบาทนะคะ บนเนื้อที่ดิน สามสิบหก ตารางวาค่ะ เร็วๆนี้ใครกลับบ้านช่วงสงกรานต์นะคะ ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยค่ะ มีความสุขในวันหยุดยาวนะคะ และอย่าลืมติดตาม เจ เจ Asset Story และทีมงานกันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ